สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin ค่ะ วันนี้ฝนตกหนักเลย ตกนานมากค่ะ ข้าวโพดป้าจะเป็นไงเนาะ ฝนตกขนาดนี้ เวลาอยากให้ตกไม่ยอมตก พอเวลาไม่ให้ตก ตกลงมาซะ โอ้โห ไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ เดี๋ยวฝนซาจะพาไปดูข้าวโพดนะคะ เสียงอึ่งร้องระงมเลยค่ะ ฝั่งโน้น ฝั่งข้างติดหนอง ฝั่งโน้นมันมีในป่าค่ะ มันเป็นในป่า มันจะมีหนอง มีน้ำอะไรขัง เสียงอึ่งร้องระงมเลยค่ะ เป็นสัญญาณที่ไม่ดี เคยมีรอบที่แล้ว อึ่งร้องระงมแบบเนี้ย น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมนาท่วมหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะท่วมหรือเปล่า ต้องรอลุ้นๆกันไปค่ะ ปีกายนี้ก็ท่วมนะคะ เป็นน้ำเหนือที่ไหลมาจากลำปางค่ะ มันมาท่วมมาไหลมาตามแม่น้ำวัง แล้วมันก็ทะลัก ตรงไหนมันต่ำมันก็ทะลักออกไปเลย เราเอาไม่ไหว คือเอากระสอบทรายกั้นไม่ไหวค่ะ น้ำมันล้นเวลาเรานอนอย่างเงี้ย เราไม่มีเวลาที่จะไปดูตลอด 24 เนาะ มันก็ต้องล้น พอล้นแล้วก็เอาไม่อยู่ มันก็จะไหลทะลักลงนาค่ะ ปีกายนี้ก็ท่วม ปีนี้นึกว่าจะแล้ง ก็ไม่แน่ใจว่าจะตกแค่วันสองวันแล้วก็หยุด ดูผลงานจากฝนครั้งนี้ค่ะ น้ำท่วมตรงท้ายแปลงข้าวโพดที่ว่าต้นงิ้วอะค่ะ ที่เพิ่งจะสูบน้ำไป ไม่เห็นร่องของข้าวโพดเลยค่ะ ก็พากันเอาพลั่วมาเปิดคันนาให้มันไหลออกค่ะ ตรงนี้ ตรงท้ายนี่เนาะ เปิดสองรูให้มันไหลออก ไหลออกบึ้มๆเลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ก็ต้องทำใจแหละ เพราะว่าเข้าหน้าฝนเนาะ และอีกแปลงหนึ่ง 6 ไร่ของป้าที่อยู่ข้างบนก็เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เปิดน้ำออกเหมือนกัน เปิดคันนาออกค่ะ เปิดออกสองสามช่องเนาะ ก็ทำใจเหมือนกันแหละค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราทำ เราก็ต้องมีได้มีเสียแหละค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ทำใจค่ะ ทำใจ อย่าว่าแต่ข้าวโพดเลยค่ะ แม่น้ำวังก็สงสัยน้ำขึ้น ก็ต้องไปดูแม่น้ำวังด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปตระเวนดูน้ำในคลองหลังบ้านกับน้ำในแม่น้ำวังนะคะ คลิปต่อๆไปก็จะไปตระเวนดูน้ำกันค่ะ เพราะว่าฝนมันตกขนาดนี้น้ำต้องขึ้นแน่นอน น้ำจากทางเหนือต้องมาแน่นอนค่ะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ